สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเบสนะครับแคมเปญมิตซูดีดีนะครับวันนี้นะครับเบสจะมาแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่มีเงินเดือนเพียง 10,000 ไม่เกิน 15,000 บาทนะครับว่าเราสามารถออกรถรุ่นไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเบสจะมาแนะนำ10 รุ่นนะครับที่ว่าเงินเดือนเพียง 15,000 บาท ก็สามารถออกรถได้นะครับ ตรงส่วนนี้เนาะ อยากรู้ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับและเป็นรุ่นที่เราเล็งๆไว้อยู่หรือเปล่านะครับเบสพาไปดูทั้ง 10 รุ่นกันนะครับ เราไปพบกับรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือ Suzuki Celerio นะครับจะเป็น รถ ecocar ขนาด 1,000 นะครับเครื่องยนต์ขนาด 1,000 เนาะราคาของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นนะครับนับเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับก็คือตั้งแต่ 398,000 บาทจนถึง 427,000 บาทนะครับแต่ใครชอบรถรูปทรงน่ารักน่ารักกระทัดรัดเครื่อง 1,000 กำลังดีใช้ในเมืองเนี่ยนะครับก็รุ่นนี้ก็น่าสนใจนะครับ ยอดดาวเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ายอดผ่อนเนี่ย rate จะอยู่ประมาณ 6,000 ไม่เกิน 7,000 แน่นอนครับเพราะว่าราคารถของรุ่นนี้จะไม่สูงมาก ถ้าใครมองว่ากำลังเนี่ยเล็งๆอยู่เนี่ยว่าอยากผ่อนรถใน rate 6 ถึง 7,000 บาทเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับและไปดูครับไปต่อที่อันดับที่ 9 นะครับยังคงเป็นของค่ายเดิมครับค่าย Suzuki นะครับแต่อันนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าเคยยอดฮิตอยู่เหมือนกันนะครับในช่วง 3-4 ปีที่แล้วนะก็คือ Suzuki Swift นะครับ Suzuki Swift เนี่ยราคาเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 499,000 บาทนะครับจนถึง 629,000 บาท rate ผ่อนก็จะอยู่ไม่เกินประมาณ 7,000 ไม่เกิน 7,500 นะครับตัวนี้เราจะคำนวณจากตัวเริ่มต้นนะครับสมมติว่า ตัวเริ่มต้น 490,000 เนี่ยเราก็จะผ่อนอยู่ประมาณไม่เกิน 7,500 มันจะอยู่ใน rate ของเงินเดือนเราที่สามารถออกรถที่ว่าเงินเดือนเพียง 15,000 บาทได้ Suzuki Swift ตัวนี้ก็เป็นตัวโฉมใหม่ก็เป็นตัวที่น่าจับต้องจับมอง จับตาจับอะไรหลายอย่างไว้เลยนะครับถ้าใครชอบนะครับรูปทรง5ประตูเนอะเป็นทรงโค้งๆมนๆหน่อยนะครับได้สไตล์มาเป็นมินิมินิเนี่ยก็ Suzuki Swift ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้ายังไม่ชอบเราไปดูอันดับที่ 8 กันครับ อันดับที่ 8 นะครับยังคงเป็นของค่ายเดิมค่าย Suzuki นะครับทำไมเอา Suzuki มาเยอะจังเพราะว่าเขามีเครื่องยนต์ขนาดเล็กที่ว่าผ่อนไม่เกิน 15,000 บาทตามเกณฑ์ที่เราตั้งกันไว้เนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยแนะนำเป็นตัว Suzuki ใน 3 อันดับแรกก่อนเลยนะครับ Suzuki ต่อมาก็คือ Suzuki Ciaz นะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นเกียร์ออโต้นะครับจะอยู่ที่ 559,000 บาทนะครับราคาตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 675,000 บาทนะครับแต่อันนี้บอกก่อนนะครับว่าเราอาจจะต้องใช้เงินดาวน์ในการเพิ่มเข้าไปอีกนะครับจะไม่อยู่ใน rate 5,000 ถึง 10,000 และอาจจะต้องใช้มากกว่านั้นนะเพราะว่าตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยก็คือ 559,000 บาทแล้วใช่ไหมครับและ rate เนี่ยเวลาผ่อนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 7,500 บาทขึ้นไปจนถึง 8,000 ซึ่งถ้าเราต้องการรุ่นนี้เห็นว่าโฉมมันสวยโดนใจจริงๆอาจจะต้องเพิ่มเงินดาวน์นิดหนึ่งนะครับในการผ่อนมาให้อยู่ในที่ว่า เราสามารถผ่อนไหวและไฟแนนซ์อนุมัติได้ง่ายที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่ 7 กันนะครับก็คือ Nissan March นะครับ Nissan March เนี่ยคือรถ ecocar รุ่นแรกในประเทศไทยเลยนะครับออกมาแล้วตีโจทย์ได้แตกมากขายดีขายดีเลยนะครับก็ด้วยความที่ว่าเป็นคันเล็กน่ารักกระจุ่มน่าจิ๋มนะครับราคาไม่แรงมากนะครับราคาตอนนี้ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะเริ่มต้น 495 นะครับ 495,000 บาทจนถึง 510,000 บาทเนี่ยก็คือยอดผ่อนเนี่ยก็จะอยู่ใน rate ที่ว่าประมาณ 6,800 บาทนะครับจนถึงประมาณ 7,000 กลางๆ จนถึง 8,000 เนาะตรงส่วนนี้ก็ถ้าใครชอบเป็น Nissan March เนี่ยเอ้ยเราเล็งมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นตอนทำงานและตอนนี้เรามีกำลังที่จะซื้อเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่าจะตอบโจทย์สำหรับคุณลูกค้าที่วงเงินไม่เกิน 15,000 บาทนะครับ เราไปอยู่อันดับที่ 6 กันนะครับ อันดับที่ 6 เนี่ยข้างเคียงกันมาเลยนะครับ พูดถึงนิสสันแล้ว พูดถึง March แล้วจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ครับ Nissan New Almera ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องพันเทอร์โบนะครับเพิ่งเขาเรียกว่า minor change หรือ model change มาใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เนาะราคาของ Nissan New Almera เนี่ยจะอยู่ประมาณ 499,000 บาทนะครับ จนถึง 639,000 บาทนะครับ แน่นอนครับ รถในราคา 490,000 เนี่ย rate ผ่อนนะครับจะอยู่ประมาณ 7,000 จนถึง 8,000 บาทนะครับ ตรงส่วนนี้เนาะถ้าเราต้องการที่ว่าให้มันผ่อนต่ำกว่านี้เนี่ยก็สามารถเพิ่มวงเงินดาวน์ได้นะครับให้อยู่ประมาณดาว 29,000 39,000 นะครับ rate ผ่อนก็จะช่วยลดลงมาได้นะครับ เราก็จะ ผ่อนรถโดยที่ว่าเงินเดือนเรา 15,000 ได้แบบสบายๆเลยครับ ต่อมานะครับ อันดับที่ 5 นะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นMazda 2 นะครับ New Mazda 2 นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่ง minor change มาใหม่เหมือนกันเลยครับ เหมือน Nissan Almera เลยนะครับ แต่ Nissan Almera change เป็นเครื่องพันใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,300 ครับ ราคาของ Mazda 2 รุ่นนี้นะครับ New Mazda นะครับจะอยู่ที่ 546,000 บาทนะครับจนถึง 782,000 บาทนะครับ rate ผ่อนของเขาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8,000 up ขึ้นไปเลยนะครับจนถึงประมาณ 9,000 กลางๆ 9,000 ปลายๆเลยนะครับในส่วนนี้เนาะอันนี้บอกก่อนนะครับนับจาก ดาวขั้นต่ำสุดเนาะอาจจะดาว 9,000 บาท ผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาท และเราจะได้สามารถเป็นเจ้าของรถ Mazda 2 เครื่อง 1,300 ตัวใหม่คันนี้ได้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเราอยู่ที่อันดับที่ 4 นะครับ อันดับที่ 4 อันนี้ก็คือ Yaris A-Shift นะครับ Yaris A-Shift จะต่างกับYaris ปกติก็คือ A-Shift เนี่ยจะเป็นตัว 4 ประตูนะครับ เป็นทรงเก๋งนะเหมือน Almera เหมือน Mazda 2 ตัว 4 ประตูนะครับ ตรงส่วนนี้นะ ก็ตัวนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับในตัว Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ rate ในการดาวน์เนี่ยก็ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ 9,900 ไม่เกิน 19,000นะก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7,400 จนถึง 8,000 ต้นๆ 8,000 กลางๆนะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นรุ่นไหนนะครับสามารถไปเลือกรุ่นได้อีกทีหนึ่งเนาะตัวส่วนนี้จุดเด่นของเจ้า A-Chief เนี่ยก็คือว่าภายในมันค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็มี ระบบ safety ให้โดยที่ว่ามี Airbag ใส่ให้ถึง 7 ลูกเลยในของ Yaris a t i v ตัวนี้นะครับแล้วก็ ยังเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของ Toyota ที่ว่าเป็นตัวขายดิบขายดีของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ 3 กันนะครับอันดับที่ 3 นะครับโอ้โห Yaris a t i v มาแล้วนะครับอันดับที่ 3 เขาไม่มาไม่ได้แน่นอนครับตบมือให้กับยอดขายอันดับ 1 ของ Segment Eco Car นะครับก็คือ Yaris ตัว 5 ประตูนะครับ Yaris ตัว 5 ประตูนะครับยอดขายประจำเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทั้งประเทศเลย Yaris ตัว 5 ประตูนี้จะอยู่อันดับ 1 ของรถ ecocar ที่ขายดีที่สุดในประเทศณตอนนี้นะครับตรงส่วนนี้นะครับตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือว่ารูปลักษณ์ที่ดูโฉบเฉี่ยวทั้งด้านหน้าและด้านท้ายนะครับแถมตอนนี้ Toyota เพิ่มรุ่นใหม่มาก็คือรุ่น Yaris Cross นะครับก็คือ จะเพิ่มความสูงของตัวรถเข้ามานะครับแหละแต่ว่าราคาของเจ้าตัว Yaris เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ Entry เนาะจะอยู่ที่ 539,000 บาท จนถึง 689,000 บาทในรุ่น Cross นะครับตรงส่วนนี้เนาะ rate ในการดาวเนี่ยก็อาจจะดาวอยู่ประมาณ 10,000 19,000นะครับหรือฟรีดาวก็ได้แต่ว่า rate ผ่อนจริงๆเนี่ยที่อยากให้อยู่ ในวงเงินไม่เกิน 15,000เนี่ยก็ถ้าดาวสักประมาณ 19,000เนี่ยก็อาจจะผ่อนประมาณ 7,500 บาทในตัว Entry ตัวเริ่มต้นเนาะตรงส่วนนี้เนี่ยส่วนถ้าใครชอบนะครับก็ ลอง เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของคุณพี่ๆได้เลยนะครับเดี๋ยวเราผ่านมาแล้วนะครับทั้งหมดนะครับ8อันดับนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าสู่2อันดับสุดท้ายนะครับในวงเงินไม่เกิน 15,000 บาทนะครับถามว่าเบสเรียงจากอะไรนะครับเบสไม่ได้เรียงจากอะไรเลยนะครับก็คือเบสรู้ว่ารุ่นไหนมันผ่อนได้เบสก็เอามาใส่ไว้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสในเรื่องการจัดอันดับนะครับเพราะว่า2อันดับสุดท้ายที่เบสจะพูดถึงเนี่ยมันคือ ของเบสเองนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็คือ Mitsubishi Attrage นะครับ Mitsubishi Attrage เนี่ยนะครับจะเป็นรถเก๋งนะครับขนาด 4 ประตูนะครับเพิ่งมีการ minor change มาในเมื่อประมาณเดือน 7 เดือน 8 ของปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับราคาของ Mitsubishi Attrage เนี่ยจะอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับจนถึง 624,000 บาทเนี่ยตัวนี้นะครับของเบสนะครับก็จะทำแคมเปญเป็นแคมเปญฟรีดาวอยู่นะครับผ่อนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 7,080 บาทเองนะครับในรุ่นตัวเริ่มต้นนะครับส่วนตัวท็อปสุดก็จะขยับราคาขึ้นไปอีกในยอดผ่อนเนาะแต่เงินออกรถเนี่ยลูกค้ายังใช้0 บาทเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 นะครับได้ ได้อะไรที่มันดีกว่าชาวบ้านเขาก็คือมันเป็นรถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะครับในรุ่น ecocar เนาะอาจจะไม่ได้ขายดีที่สุดอาจจะไม่ได้สวยที่สุดนะครับแต่มันช่วยประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับก็ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับตรงส่วนนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากน้อง Attrage คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเผื่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณลูกค้านะครับ แล้วเราก็ไปถึงอันดับที่ 1 กันนะครับอันดับที่ 1 เลยนะครับในเรื่องอันดับ 2 มันเป็น Attrage แล้วเนาะอันดับที่ 1 มันเป็นใครไม่ได้ครับนอกจาก Mitsubishi Mirage ครับถามว่าทำไม Mirage ถึงมาเป็นอันดับ1นะครับ1เลยนะครับเพราะว่า 1 เลยราคามันไม่แรงมากนะครับ2มันสามารถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์แถมผ่อนถูกด้วยนะครับมันผ่อนอยู่ประมาณ 6,800 บาทเองในตัวเกียร์ออโต้เริ่มต้นเนี่ยก็มันหมายความว่าเนี่ยเรามีเงินผ่อนเนี่ยประมาณ 6,800 เรายังสามารถมีรถขับได้แล้วป้ายแดงด้วยนะครับตรงส่วนนี้เนาะและเบสก็เลยต้องขอนำมิราจมาเป็นอันดับ1เพราะ1เลยเบสใช้เองด้วย2เบสขายเองด้วยนะครับก็เลยมาอยู่ในการจัดอันดับเป็นอันดับ1ในใจเบสนะครับบอกก่อนเลยนะตัวนี้ครับมิตซูมิราจนะครับข้อดีของเขาก็คือประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ ใครที่เดินทางไกลแล้วไม่อยากเสียตังค่าน้ำมันต่อเดือนเยอะๆเนี่ยตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะครับขั้นสูงเลยในรถ ecocar ที่ยังไม่มีกันนะครับตัวสีตรงส่วนนี้เนาะก็จะมีระบบช่วยเตือนการชนเวลาเรา ขับรถไปแล้วคันหน้าเกิดเบรกกระทันหันเนี่ยรถเรากำลังจะชนใช่ไหมครับมันสามารถช่วยเบรกได้นะครับในตัว Mitsubishi Mirage นะครับตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ 59,000 บาทนะครับตัวท็อปสุดอยู่ที่ 619,000 บาทนะครับ rate ผ่อนมาอยู่ประมาณ 6,800 จนถึง 8,200 นะเป็นอย่างไรบ้างครับทั้ง 10 รุ่นนะครับที่เบสได้นำมาเสนอนะครับตรงส่วนนี้เนาะ ไม่ต้องคิดมากนะครับว่าการจัดอันดับเบสจัดจากอะไรนะครับเบสไม่ได้จัดจากคุณภาพนะครับไม่ได้จัดจากยอดขายนะครับจัดจากความชอบส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับใครชอบรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะครับเห็นว่ารุ่นไหนเหมาะสมกับการใช้งานของเราเห็นว่ารุ่นไหนเนี่ยเราดาวไหวผ่อนไหวเนี่ยเราก็เลือกรถรุ่นที่เราชอบนะครับแล้วก็ใช้เขาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นเองนะครับตรงส่วนนี้นะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อพี่ๆทุกคนนะครับถ้าใครชอบดูแล้วชอบใจนะครับอยากให้จัดอันดับรถเกี่ยวกับแบบไหนต่อนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวเบสจะมาช่วยทำ พวกคอนเทนต์ต่างๆเพิ่มเติมให้นะครับส่วนวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่ดูมาจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งให้ด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บาย